นี่ พี่จะสอนอะไรนะ พี่จะสอนอะไรพวกมึงนะมึงฟังไว้เลยนะกูเห็นหลายๆคนชอบพูดอะชอบพูดขอบคำคำมันดูถูกอะกูว่างงอะไปขอบคุณแต่พี่อะไรมันคำดูถูกนะ กูคนนึงอะไม่เคยให้ราคาคำถอยพวกนั้นเลยนะเว้ย แรงขับเคลื่อนของชีวิตกูเนี่ยคือกำลังใจ คือคำสอนดีๆเว้ยไม่มีหรอกดูถูกให้เราคิดอะ ดูถูกเพื่อให้มึงลุกสู้อะคำดูถูกก็คำดูถูกวันยังค่ำอะ ทุกคำดูถูกอะแม่งคือสิ่งที่บั่นทอนจิตใจ นะ คำดูถูกไม่ใช่แรงบันดาลใจ ขอบคุณกำลังใจนู่น ขอบคุณพลังบวกนู่นขอบคุณข้อคิดดีๆนู่น คำดูถูกอะมึงเอาไว้ลองไว้ใต้ตีนเลยแล้วเดินเหยียบข้ามไปเลยเข้าใจปะ นะพี่จะบอกให้ฟังใครจะพูดช่างแม่งอย่าไปสนใจคำพูดคนอะคำพูดคนไม่ได้ทำให้มึงล้มรู้ป่ะแต่ตัวมึงเองอะที่ทำตัวมึงเอง ถ้ามึงไม่เข้มแข็งพอไอ้สัตว์นะ ฟังพี่พี่จะสอน มึงด้วย พี่